อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SOUPER Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Krixi ครับ เป็น mage ที่ทุกคนใครๆก็มีอะเนาะเป็น mage ที่ตั้งแต่ patch แรกยัน patch ปัจจุบันก็ยังโหดโคตรโหดโคตรแรงกันนะ ไปไปดูในตัวเกมกันเลยครับ ไปเลย โอเคครับ เข้ามาในตัวเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฮะ Krixi โหดนะ Krixi เป็นตัวที่เป็นตัว burst เออเรียกเป็นตัว burst แล้วก็ combo แรงมากดีกว่า ตั้งแต่ patch แรกยันยัน patch ปัจจุบันอะคือยังไงก็คือเก่งอะมันเก่งมากอะตัวเล่นง่ายแล้วก็เก่งนะครับ คือเป็น mage ที่ใครทุกคนก็มีอยู่แล้วมา วันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางสอนวิธีการเดินเกมกันบ้าง
Okay.
โอ้เฮ้ยโดนโอ้โอ้โอ้ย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 แม่งเล่นกูแล้วโอ้ยโอ้ยมาดิมาตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ไปแล้วจ้าลุยลุยลุยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนมาต้องรีบไปแล้วโอ้ยเดินช้าเดินช้ารอด้วย รอด้วย เดินช้าครับเดินช้า เดินช้าย่นระยะ flicker แม่งเลยเฮ้ยนี่ไงไปโดนสองเพื่อนหนีไปเพื่อนหนีไป เพื่อนหนีไป เฮ้ย เอ้า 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 อะไรครับเนี่ย ช่วยให้รอดกลับมาตายทำไมเนี่ยเพื่อน โอ้โห อยู่ปะวะ มันต้องอยู่ปะวะ อยู่ อยู่แน่นอน อ่า ไม่อยู่ ไม่อยู่ โอเค ไม่เป็นไร เออเกมนี้ออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ การเวทนะครับ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะมีซีซีเยอะนะ มีวิลล่า มีแก๊ส เออ คือวิลล่าเนี่ย อืม เราจะสู้วิลล่ายากนะ ถ้าสมมุติแบบเขาเปิดก่อน คือเรากับวิลล่ามัน พูดไง มันก็สูสีนะ สูสีอยู่อ่ะ อืม เพราะว่าใครเปิดก่อนก็ได้เปรียบอ่ะ อืม ไปฮะ Boomstick ก่อนอันแรกเลย ทำไมเราไม่ออกตัดเลือด อ่า อาจจะมีประเด็นบางคนยังไม่เข้าใจนะ บางคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ออกตัดเลือด เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่มีตัว sustain เลือดนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแบทแมน แบทแมนอย่างนั้นเลย ตาย เอ้า โอ้โห ผี ผีเสื้อ โอเค ผีเสื้อ turn แรกไม่โดนนะฮะ ว่าวสองรอบแล้ว โอเค พูดถึงตัดเลือดนะฮะ คือเราไม่ต้องออกตัดเลือดเพราะว่าทีมเขาไม่มีตัว sustain เลือดหรือว่าตัวที่แบบ skill ดูดเลือดหนักๆนะฮะ ไม่จำเป็นต้องออกเลย เราไปออกสาย burst damage ไปเลยนะฮะ ให้มันแรง ไป รีบเคลียร์รีบเดิน เอ่อ ใครเล่น mage นะครับ แนะนำเอ่อ พยายามเคลียร์กลาง เคลียร์กลางให้เร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็รีบไปเติมเลน carry รีบไปเติมเพื่อนให้เร็วกว่านะครับ เพราะว่าเลนกลางนี่คือ เอ่อ พูดยังไง มีผลต่อเกมเยอะนะ การคุม map กลาง การคุม map เนี่ย เลนกลางเนี่ย มีผลเยอะมาก บางเกมคืออยู่ที่เราเลย มันอยู่ที่เราด้วยแหละ การที่เพื่อนจะเล่นง่ายหรือเปล่า gank ง่ายหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ จะทำอะไรสักอย่างที่มันแบบ มันต้อง มันต้องผ่านเลนกลางอ่ะ อืม ถ้าเราเคลียร์ง่าย เราเคลียร์เร็วกว่านะ เราก็ไปเติมเพื่อนได้ง่ายกว่านะครับ เราก็จะได้เปรียบ หรือว่าถ้าคนไหนเล่น mage ที่แบบเคลียร์ช้านะ ก็สื่อสารกับ roam หน่อยว่า เอ้ยเพื่อนมาช่วยเคลียร์หน่อย มาช่วยรับหน่อยอะไรเงี้ย เออพาเดินเงี้ยจะได้ปลอดภัยได้ safe เฮ้ยได้นะ ได้อยู่นะ ไปเล่นเลยเล่นเลยยังไงก็ได้เนี่ยซูเปอร์แมนเปิด โอ้ยสวยฮะไถ่สองสยองขวัญ ไปเข้าไป flicker วืบปั๊บปึ๊บอ้าวแบทแมนอยู่ด้วยเลยจ้าตายเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวโดนดึงเดี๋ยวเฮ้ยโดนดึงจนน่ากูบ้าแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยมาหนุ่ม โอเค เราได้บูด้วยฮะแพนด้าเอ้าแพนด้าโดดวืดแพนด้าโดดวืดโอ้ยใจแป้วเลยแพนด้าแม่งโดดมาพื้นแตก เฮ้ยเฮ้ยค้างคาวกินกล้วย อ้าวอ้าวเรียบร้อย ยกซดแตกเรียบร้อยบุชเอือฮู้ไปแพนด้าเฮ้ยเฮ้ยจะเอาอีกแล้วเหรอจะเอากูอย่างเดียวเลยเฮ้ย Krixi นะครับก็ แนะนำหน่อยว่า skill หนึ่งอะ ไว้มันมันไกลอยู่นะ skill ปล่อยผีเสื้อ คือไว้โซนในเพื่อนได้นะครับ คือเวลาศัตรูโดนคือเจ็บนะ เอ่อทำยังไงก็ได้ไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาก็ได้นะฮะฆ่าเขาไม่ลงไม่เป็นไรแต่ว่าเราเหมือนกันเหมือนตอดเขาให้เขาเจ็บอะให้เขาแบบว่าเออไม่ค่อยกล้าเข้าอะนึกออกไหมแบบว่าเออถ้าสมมุติเราโดนเราโดนตอดจนแบบเลือดเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดหรือว่าแบบเลยครึ่งหลอดมานิดนึงอะ เป็นเราเรากล้าบวกเต็มที่ไหมก็ไม่กล้าใช่ไหมเออให้เขาแบบกลัวๆกลัวๆไม่กล้าอย่างเงี้ยโอเคฮะทีมเราดีฮะทรงดีทรงดี แจ่มเลย เฮ้ยแบทแมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดแข็งหันแน่โดนแน่แบทแมนสวนสวนแม่งเลยสวนแม่งเลยเพื่อนจัดการหน่อย โอเค แหลมเลยห้าวเหรอหิวเหรอน้อง เมื่อกี้ผมไม่กดแข็งนะผมตาย เพราะว่า skill สองแบทแมนนะที่มันที่มันปาอะไรนะมูแมลงที่มันเป็นมูแมลงค้างคาวอ่ะมันระเบิดไงคือยังไงก็ตายเมื่อกี้ ซึ่งเอาเราออกแข็งเลยก่อนเลยดีกว่ามีทั้งแบทมีทั้ง วิล่าอย่างนี้ มีแพนด้าอีกตัวหนึ่งโอ้โหออกแข็งก่อนเลยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคิดมากออกแข็งเลยอ้าวอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วเปล่าอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วเปล่า ยืนลึกนะยืนลึกนะทีมเรามีซูเปอร์แมนนะครับ โอ้โหเฉียวฮะเฉียวขนหน้าแข้ง เอาไงได้เลยเพื่อนไม่ต้องกลัวไงก็ได้ อยู่หรือเปล่านะอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่อยู่ เดินเล่นในทุ่งหญ้าครับ เอาเลยดิเอาเลยดิเรียบร้อยเรียบร้อยได้เปล่าเพื่อนแจ่มเลย very good very good ไป เก็บได้เก็บเก็บอะไรได้เก็บให้หมดนะฮะ แบบว่าอย่างเช่น object เอ่อ ป่าตัวเล็ก หรือว่า object ใหญ่ๆเก็บไปให้หมดเลยนะ ความได้เปรียบเพียงเล็กน้อยแต่ว่าหลายๆครั้งอะสุดท้ายเราก็จะโหดเราก็จะได้เปรียบเขาแบบมหาศาลนะฮะ ยิงต้อยิงต้อ ยิงอะไรรู้ปล่อยพลังไม่ใช่เหรอวะปล่อยผีเสื้อดิเออยิงบ้าเลย โอเคแต่เมื่อกี้เห็นไหมครับแค่ผมปล่อย skill หนึ่งอะย้อนก็ครึ่งหลอดแล้วนะ เออ นี่เรายังไม่ได้แรงมากมายอะไรขนาดนั้นนะบอกเลยแค่นี้ก็แบบโคตรแรงแล้วอะ เฮ้ยทอน triple kill อะครับ ไม่ธรรมดา เนี่ยพลังแห่งทอนทอนเกมนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอนเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหไปให้ซูเปอร์แมนตบถึงป้อม โอ้โหเอาว่ะใจแข็งละมาไม่กลัวแล้ว ใครเกิดวะ มีเหลือใครมั่งวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะ คอยดักคอยดักคอยดักคอยต่อเขาเรื่อยๆครับ มาไหมมาไหมมาไหม มาไม่มา มาไหม มาไหมไม่มางั้นกูไป เอาดักเซเหยอ นี่โอ้ย อดขึ้นแท่นหล่อเลย combo คริกซี่อ่ะเออ แล้วแต่คนนะบางคือคริกซี่ passive อยู่ตัวมันเป็นการที่เราใช้ skill โดน โดน creep โดนศัตรูเฮ้ยหรือว่าโดนศัตรูอย่างเดียวนะ โดน creep ได้แหละเนาะเออเราจะวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นการที่แบบเราใช้ skill แล้วเราเข้าตัวเข้าถึงตัวเขาง่ายอืมบางทีเนี่ยเปิด ulti ไปก่อนเลย ไม่จำเป็นต้อง skill สองก่อนก็ได้นะครับโอเคเรียบร้อยเห็นไหม ผม skill ulti ค้างไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาอะถ้ากดสมมุติเรากด stun ไปก่อนอะ skill สองไปก่อนเราก็ไม่รู้ว่า stun โดนเขาเปล่าเออซึ่งเรากด ulti เข้าไปในพุ่มเลยฮะยังไงดาวตกมันก็โดน ulti ยังไงก็โดนแล้วค่อย skill สอง stun เขาก็ได้อืม แล้วเรามีแข็งด้วยนะครับเราไม่ต้องกลัวเขา burst ตายเราอยู่แล้วเขา burst เราไม่ตายแน่นอน ไปครับเก็บ object ใหญ่ๆ เก็บก่อนเพื่อนค่อยกลับบ้าน ไปไป เพื่อความได้เปรียบเพื่อความชัวร์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ้าวตายดิเรียบร้อยเหลือเหรอเอาแบทแมนแข่งโป๊กไปก่อนเรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหมยังไงก็ไม่ตายอู้หุยอ้าวแพนด้าว้าวเรียบร้อยแตกอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่มันนี่นี่มันนักโยนระดับโลกปะเนี่ย เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยดูทอนนี่เฮ้ยทอนโหดจัดเป็นไงล่ะเรียบร้อย see you again โอ้โหพุ่งเข้าป้อมเขาขนาดนั้น ไม่แปลก ยังไงจบได้เปล่าจบไม่ได้นะเนี่ย เออ attack อยู่แล้วจบเลยจบยังไง จบยังไงก่อนเพื่อน mage สองคนตีป้อมจบยังไงกูจะตายไหมเนี่ยกูจะตายไหมเนี่ยอุ้ยเสียวว่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแมนเออเรียบร้อย เย็ดเปียก เรียบร้อย จะจบยังไงเพื่อนโอ้โห mage สองตัวตีป้อม what the fuck นี่แตกยกตี้เรียบร้อย โอ้โห จบยังไง ไปฮะ ต่อต่อต่อ ยังไงก็ไม่แพ้ เรายังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าถ้าพลาด ถ้าพลาดไฟนี้นี่มีมีจบได้เลยนะ ต้องใจเย็นครับ แจ็ค เอาเอ้ย ทอนโดน ชิบหาย โอเค เฮ้ย ทอนตาย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ทอนยอนจะตายเพื่อน ยอนจะตาย เฮ้ย ยอนจะตาย โอ้ เพื่อนไม่เข้าเลยอะเอาไงดีวะ เอาไงดี เอาไง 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 เปิดไหมเปิด เปิดตามเลยนะ เอาไปดิ ไปดิ จะเหลือ แตก แตก ลุย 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 แบนแมน แข็งก่อน เป้า อ้าว เรียบร้อยดิ อย่างนี้ยังไง ต่อไป อ้าว แตกนะแพนด้า เอาเปล่า เฮ้ย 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 เพื่อนหายหมดเลย หันกลับมาอีกทีเพื่อนหายหมดแล้ว เฮ้ย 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 เรียบร้อยเพื่อนแตกสี่ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย หันมาอีกทีเพื่อนหายหมดแล้ว หันมาอีกทีเพื่อนล้มหมดแล้ว เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาใหม่ครับเพื่อน ตั้งสติดีๆ อันนี้ผมจะออกคาถาดูดเลือดต่อนะครับ เพราะว่า passive ของของคาถาดูดเลือดนะถ้าสมมติเลือดเราน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะมีเกราะเด้งขึ้นมา อืม ซึ่งมันเป็นการ เป็นการกันอ่ะ กันแบทแมน burst กันแพนด้าล้วงอะไรเงี้ย เออ อย่างน้อยเราก็รอดอ่ะ มีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มันดูดเลือดด้วย อืม แล้วก็เรามีแช่แข็งอีก ยังไงก็รอดอยู่แล้ว น่าจะตายยากอ่ะ Dark Slayer ไหม Dark Slayer เช็คครับ เช็ค skill หนึ่งเราเช็คได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าพุ่มไปก่อนนะ skill หนึ่งเช็คเลยครับ ยังไงเขาก็เจ็บครับ ใครอยู่ในพุ่มยังไงก็เจ็บ เจ็บแน่นอน Dark เลยไหมเพื่อน เออ Dark เลย ไป ไป carry สองตัว Dark อย่างรวดเร็ว เฮ้ย ยอนแหลมนะ ยอนแหลมนะน่าเห็นไหมนะ โอ้บนสองตัววันเล่นได้นะ เคลียร์กลางก่อนนะ ไม่ได้ว่ะ เราต้องไปเคลียร์ เราต้องไปเคลียร์บนแล้วว่ะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep อยู่ไหมเอาไม่อยู่ โอเค เสียวไง เสียวแพนด้า เนียน โอเคฮะ ได้คาถาดูดเลือดแล้ว เพื่อนขอบูแล้วกันนะ อยาก skill รัวๆจัง เพื่อการ skill รัวๆ เอาวะ แพนด้าแตกแล้ว ทุกคนลุย จบได้นะเนี่ย เล่นได้อยู่นะ เล่นได้นะ ถอยเหรอ โอ้จะ เฮ้ย เล่นได้ เล่นได้ เล่นเลย เล่นเลย ได้อยู่ ได้อยู่ ยกให้ ไป เล่นได้ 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 สามวิ สามวิ ulti มาแล้ว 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 เล่นได้ เล่นได้ ไป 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 เล่นได้ ตายหมด ตายหมด ตาย ตาย โอ้โห ร้อย จบได้อยู่นะ นี่ไม่ต้องออกแล้ว นี่ไง เป็นไง เอาดิ ไม่ต้องออกแล้วดูดลง ไม่ต้องออกแล้วจอกเกาะใหญ่ ออกจากเกาะเล็กก็พอแล้ว จบได้ฮะ จบได้ครับ จบได้ จบเลย easy และ ยกให้ขัดไปดิ เรียบร้อย นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อย แพนด้าคุง แพนด้าคุง เรียบร้อยครับทุกคน จี จี โอเค เฮ้ย เจ้าอีกเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตีป้อม ตีป้อม เฮ้ย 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 โอเค โอเค ตกใจเลยเพื่อนแม่งไม่ตีป้อมแม่งเอ้ย เกือบแตก Victory โอเคครับ เป็นไงบ้างฮะ Krixi เป็นตัวที่ยังไงทุกคนก็ต้องมีเนาะ เพราะว่าเกมบังคับให้ซื้อใช่ไหม <laughs> แล้วมันเก่งมากนะครับ แนะนำถ้าไม่รู้ว่าจะฝึกตัวไหน ฝึก Krixi เลยฮะ เล่นง่ายแรง โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องซุปด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนตัวอะไรจะมาเป็นตัวต่อไปก็รอติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ